อันนี้นี่เอากุญแจไขเอาเลยใช่ไหมครับมันเลยร้องแล้วพี่เขาถามอะไรเนี่ยอันนี้เอากุญแจไขเลยใช่ไหมครับตอนปลดรีโมทเป็นไงครับตะกี้กดไม่ได้ครับคือรีโมทรีโมทใช้ไม่ได้เลยแต่ตอนนี้รถสตาร์ทไม่ได้ไม่ได้ลัไเยอันนี้คันนี้ได้ติดกันขโมยเพิ่มไหมครับหรือว่ามันอันนี้อันมากันเลยติดกันขโมย กดตอนนี้กดรีโมทนะครับจะขอขอนิดนึงขอผมวัดอันนี้เป็นฟรีเซนตี้เคาน์เตอร์ไว้วัดอัทีกดครับ,บ,บแต่รถรถตอนนี้ก็สตาร์ทไม่ได้ไม่ได้ครับแต่ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ร้านจอดรถวัดสุทนนะครับครับคัน้นก็เป็นฮนะ โตโยต้าโตโยต้าครับตอนนี้ลานจอดรถริมน้ำวสุธรนะครับยังไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นรถโตโยต้าเนี่ยตะกี้ของพี่เป็นไงครับคันนี้ก็สตาร์ทแมนรีโมทกดไม่ได้ครับแต่ว่าพอเปิดรับสัญญาณกันขโมยตามก็สตาร์ทมือสตาร์ทไม่ได้สตาร์ทมือก็ไม่ได้ครับ ิวตดไไม่้อ๋ออันนี้พัสตาร์ทของพี่เป็นพัสตาร์ทเป็นกดปุ่มเอาใช่สตาร์ทเนี่ยเดี๋ยวทำทำให้ผมดูนิดนึงครับประตูก็ล็อกไม่ได้ของพี่เป็นคัมรี่นะครับตอนนี้เป็นรีโมทครับรีโมทที่เนี่ยนะครับกดไม่ไปเลยกดสตาร์ทไม่ได้เลยสตาร์ทไม่ได้ไม่หือไม่อือเลยไม่มีสัญญาณตัดเลยสัญญาณตัดเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ลานจอดรถวัตสวรรนะครับตรงริมน้ํานะครับก็รถโตโยต้าตอนนี้เกือบทุกคันนะครับที่เป็นรีโมทของพี่ไม่ไม่ใช่เฉพาะรีโมทแต่งนะครับอันนี้คันนี้คัมรี่สีขาวอันนี้นะครับเป็นคีย์โหมดรีโมทโรงงานนะครับที่เป็นคีเรสนะครับไม่สามารถปลดล็อกได้นะครับผมผมยังยังอยู่ในลานนี้อยู่นะครับแป๊บเดียวเดี๋ยวจะมีอีกหลายคันต่ตะกี้นี้ผมดูวีออสเป็นหนึ่งคันนะครับอินโนวา กินโนวาตะกี้เป็นกุญแจแบบแมนนวลก็ก็ไขขึ้นรถไปได้นะครับมีคันไหนที่ยังเข้ารถไม่ได้ไหมครับมีคันไหนไม่ได้ก็ต้องกรับงโอรถเขาถึงจะล็อกจะไปวายพารล็อกไม่ได้เรายังล็อกไม่ได้ผมพี่ก็ล็อกไม่ได้จะไปก็กลับก็กลับรถกลับบ้านก็ไม่ได้ต้านไ,ไ,ไม่ติดด้วยตอนนี้รถทําอะไรยังไม่ได้เลยเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ตอนนี้มีคนดูผมอยู่ประมาณ1,300คนนะครับออขอช่างศูนย์โตโยต้านะครับถ้ามีคั้นไหนครับอีซ<ม>อันนี้เป็นอีซ z u รีโมทเป็นแบบไหนครับเดี๋ยวผมขอตอนนี้มีอีกหนึ่งเคสอีกคันนะครับอันนี้เป็นรีโมทโรงงานนะครับ ที่หมดโรงงานพี่จะล็อกรถยังล็อกไ,ไม่ได้ไม่ได้ต้องยืนเฝ้าใช่ครับเพื่อความปลอดภัยนะครับอันนี้เป็น all new d m a c ตัวล่าสุดนะครับแต่ผมขอเทสกดล็อกรถนะครับไม่ตอบสนองไม่ตอบสนองนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสแตนบายที่ลานแล้วนะครับาอาจจะอาจอาจะนะครับอาจจะมีมิจฉาชีพในลานนี้นะครับ เอบาเขาคุจได้ที่นีได้คุณแจได้เจาหน้าที่ตำรวจมาสแตนบายอยู่ตรงนี้ให้แล้วนะครับอันนี้คันนี้คันนี้โอเคอีสุคันนี้แต่ผมขอของพี่ของพี่คันนี้รีโมทเป็นแบบไหนครับอ๋อรีโมทนอกของเดิมรถเป็นกุญแจธรรมดาได้ได้อม่ไปดยตอนนี้เราได้ยินเสียงอีกทางแล้วไม่รู้คันไหน ใช่นคนลอกแล้วมันจะขได้คันลอกไม่ได้ตอนเนี้ยของพี่เฟียต้าเหรอครับเ<อ>ฟียต้าก็เป็นเหรอเป็นเนี่ยผมผมล็อกรถไม่ได้ตอนเนี้ยอันนี้พี่เพิ่งมาเพิ่งหานซิกี้ผมจอดจอดปุบ๊บล็อกไม่ได้ฮะตอนนี้เป็นทุกคันเลยครับเดี๋ยวขอดูอันนี้ฝอยเฟียสต้าก็เป็นนะครับฝอยเฟีย